เรื่องจริงผ่านจอ The Series ฟลุก เด็กหนุ่มเมืองนครนายก ปั่นจักรยานพ่วงคู่ใจออกตระเวนหาเก็บของเก่า ด้วยระยะทางวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 20 กิโลเมตร ทั้งที่ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ ขาทั้งสองข้างผิดปกติ ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เต็มร้อย แต่หัวใจฟลุกก็ไม่เคยท้อ ต่อสู้ด้วยลำแข้ง เพื่อนำเงินมาใช้เลี้ยงดูตนเอง ในยามที่ขาดพ่อแม่คอยดูแล
ชื่ออะไรครับ
ใคร
เราชื่ออะไร
6
ชื่อฟุก อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
12
รถนี่เอาไว้ไปทำอะไร
ขนขวด
ขวด ไปเก็บที่ไหนบ้าง
มะนาวพลัก แล้วก็นครนายก
ขายได้เยอะไหม
บางทีได้100มั่งได้200มั่ง ได้300มั่ง แล้วแต่ราคาเขา
ขายอะไรบ้าง
ขวด แล้วก็ลัง ป๋องเบียร์ แค่เนี้ย
วันนี้ฟลุกจะตื่นขึ้นมา ตรวจความเรียบร้อย เช็คสภาพสี่ล้อคู่ใจแต่เช้า เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางตามหาขุมทรัพย์เฉกเช่นที่เคยทำในทุกๆวัน โดยที่ไม่รู้เลยว่า ปลายทางในแต่ละวัน เขาจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้าง
โต๊ะ เปียงอยู่
เขาก็เก็บของมาตั้งแต่อยู่ป.3 ป.4 แล้วนะ เก็บของอย่างเงี้ยเรื่อยมาอยู่ป.3 ป.4 มีก็มาให้ยายใครให้อะไรมาก็มาแบ่งจุนเจือให้ยายกินอะไรกิน แต่เขาเป็นเด็กแบบว่า ไม่ปกติเอาอารมณ์ร้อนไปหน่อย เป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเอง
อาการมันเป็นยังไงครับคุณหมอบอกว่ามันเป็น
เหมือนว่าแบบควบคุมสติตัวเองไม่ได้แบบจะโมโหร้ายแบบหงุดหงิดแบบชอบทุ่มข้าวของชอบทำข้าวของแบบ ไม่ฟังจะเอาแต่อารมณ์ตัวเองคิดตัวเองจะทำอะไรตัวเองจะทำ เขาจะชอบคนพูดดีพูดดีกับเขาอะไรเขาถ้าจะดุว่าเขาเนี่ยเขาเอาละ อาการออกและไม่พอใจอย่างงู้นอย่างนี้เราก็บอกเขานะ เราต้องควบคุมสติตัวเอง ใจเย็นๆทำอะไรอย่าทำข้าวของตัวเองเราเหนื่อยไหมเราไปหาของมาคนนู้นคนนี้ให้เราเราเหนื่อยไหมเขาก็บอกว่าเหนื่อย
ฟลุกอาศัยอยู่กับป้า และเขามีอาการผิดปกติทางสมองมาตั้งแต่เด็ก คือไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เหมือนเด็กทั่วไป ทำให้เวลาโดนขัดใจ ก็จะแสดงอาการไม่พอใจและโวยวายออกมา
หลาน 3-4 ขวบ ยายเป็นวัณโรค หลานก็ติดกับยาย พอติดมันก็ขึ้นสมองน้องแม่โทรไปหา ว่าให้มาดูหลานหน่อย โทรประจำเลยโทรบ่อยโทรวันหนึ่ง 3-4 รอบบอกให้ลงมาดูหลานหลานไม่ไหวแล้วหลานแย่ แล้วก็บอกว่าเอ้าแล้วแม่เขาไปไหนล่ะ แม่เขาก็ไปมีผู้ชายใหม่ไม่สนใจก็เลยลงมาดูหลานก็เลยพาหลานไปหาหมอนครนายกหมอนครนายกก็บอกว่าเอ้าทำไมพาน้อง มาช้าจังล่ะน้องตาลอยน้องไม่รับรู้อะไรแล้วไปนอนโรงพยาบาลได้คืน2 คืนน้องก็แน่นิ่ง ไปครึ่งชั่วโมง แล้วพยาบาลเขาก็มาปั๊มน้องก็หายใจขึ้นแล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลเด็ก ก็ไปนอนรักษาเป็นเดือนอยู่โรงพยาบาลเด็กพอขึ้นสมองทีนี้ น้องอาการแย่หมอว่าทำใจนะ50-50 สองคนกับยายก็กอดคอร้องไห้บอกก็ทำใจ ถ้าเขามีบุญเขาก็อยู่กับเราถ้าเขาไม่มีบุญก็ เราก็ยื้อเขาไม่ได้
ถึงแม้ว่าสมองและสองขาของฟลุกจะไม่ปกติ แต่เขาไม่เคยทำตัวให้เป็นภาระของใครเลย ฟลุกอยู่บ้านไม่ติด ในทุกๆวันเขาต้องออกไปหาของเก่า เพื่อนำเงินที่ได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่เขาก็ไม่ลืมบุญคุณคอยแบ่งให้ป้า ที่ช่วยเลี้ยงดูเขามาให้ได้เอาไว้ใช้บ้าง เพื่อจุนเจือกันในครอบครัวอีกด้วย
เราไปเก็บวันหนึ่งนี่ไปนานไหม ไปนานแค่ไหนไปนานแค่ไหน
ทุ่มหนึ่ง บางทีก็2 ทุ่ม
หือ ออกไปกี่โมง
เช้า
เคยกลับดึกสุดเท่าไหร่
3 ทุ่ม
ทำไมไปดึกจัง
ยางรั่ว
โอ้นึกว่าขยันยางรั่ว
ยางรั่วบ้านนา
แล้วมาไงอ่ะ
ขี่รถมา
เก็บขวดแล้วเราเอาตังค์ไปทำอะไรครับ
ฝากลุง
ฝากไว้เอาไปทำอะไร
ซื้อรถ
รถอะไร
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ป้าบอกว่าถ้าฟลุกอยากได้อะไรอยากจะกินอะไร เขาก็จะหาเงินมาซื้อด้วยตัวของเขาเอง ไม่แบมือขอใคร เช่น รถคู่ใจของเขาคันนี้
เขาคิดเขาต่อเองเขาคิดเองอะไรเองหมดเลยบอกต่อให้หน่อยบอกต่อยังไงล่ะเหล็กก็ไม่มีบางทีก็เก็บตังค์ให้ลุงไปซื้อให้ลุงมาต่อให้ เขาก็ซื้อสินน้ำใจซื้อกาแฟให้ลุงเขาก็ดีอยู่เขาเป็นคนคิดเองนะเราไม่ได้ว่าบอกเขานะเขาก็ไปซื้อมา ให้ต่อ นั่งเฝ้าอยู่นั่นจนเสร็จ พอเสร็จก็ วันแรกก็ไปหลังตลาดท้ายตลาดนครนายก
ด้วยอาการทางสมองของฟลุก การออกจากบ้านของเขาในแต่ละวัน จึงไม่มีใครสามารถห้ามเขาได้ และคาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะไปไหน ด้วยความขยันและกตัญญูของเขา หลายคนที่พบเจอกับฟลุกก็มักจะหยิบยื่นแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับเขาเสมอ
ไม่เคยคุยกันค่ะ เมื่อกี้คือการคุยครั้งแรก แต่ว่าปกติแล้วอะ ก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูก็ให้น้องบ้างทีละ20 บาทบ้าง40 บาทบ้างอะไรเงี้ยตามกำลัง ใช่ค่ะ <chuckles>
รู้สึกไงบ้างครับที่น้องเขาออกมาหาตังค์ช่วยเหลือตัวเองอะไร
ก็เราก็เป็นคนหนึ่งอะเนาะที่แบบว่าเราทำงานด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพอเห็นน้องเขาแล้วก็แบบรู้สึกแบบเหมือนเห็นตัวเองตอนเด็กอะก็แบบอยากให้แล้วยิ่งน้องเขาพิการด้วยก็สงสารน้องค่ะ
ฟลุกก้าวข้ามความผิดปกติของร่างกาย ก้าวข้ามการเพิกเฉยของบุพการีที่ทำให้เขาเกิดมาแต่ไม่ใยดี เขาใช้ชีวิตด้วยตนเองต่อสู้เลี้ยงดูตัวเองโดยไม่ให้เป็นภาระของสังคม ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแถวแยกจปร บริเวณอำเภอบ้านนาหรือตัวเมืองนครนายก ก็สามารถแวะทักทายช่วยเหลือฟลุกได้นะครับ
ซอยตรงเส้น ทางเข้าบ้าน
ก็เป็นห่วงนะแบบรถมัน10 ล้ออะเยอะนะแยกบุ่งกระเบาอะที่ไหนมันก็เยอะเหมือนกันนะรถเราก็ห่วงนะ บอกดูให้ดีนะมันอันตรายอย่างนี้เขาบอกเขาไม่กลัว เขาบอกไม่กลัวได้ไงเราไม่ใช่เหล็กนะเกิดเป็นอะไรมาจะรู้ไหมเนี่ยผิดพลาดมาเราจะรู้ไหมรถมันยังซ่อมได้ใช่ไหมคนมันซ่อมไม่ได้เขาก็บอกไม่กลัว บอกไม่กลัวเลย เกิดมาก็ตายเขาว่า
จักรยานที่ฟลุกใช้ไม่มีเบรกนะครับ และสภาพไม่สู้ดีแล้วด้วย รายการเรื่องจริงผ่านจอจึงถือโอกาสนี้เปลี่ยนจักรยานคันใหม่ให้กับฟลุก ไว้เป็นเครื่องมือในการหาเลี้ยงตัวเองต่อไปครับ
ชอบไหม ชอบป่ะ อันนี้หรือเปล่าที่อยากได้
เรื่องจริงที่คิดถึง เตาชาบูระเบิด
ไม่ได้อันตรายเลยนะครับเตาชนิดนี้เป็นเตาที่ปลอดภัยมากด้วยถ้าเมื่อไหร่ก็ช่างใช้งานอาจจะทำตกหรือโดนน้ำอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรที่จะเอาไปซ่อมเองนะครับ